สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ ฟุตบอลเยอะนะครับ
Okay.
ก็กลับมาพบกับเฮียในช่องเฮียอวยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ
Okay.
ฝากคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ก็มาสรุปผลฟุตบอลนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
Okay.
ก็เละตุ้มเป๊ะนะครับลาซิโอนะครับเข็นไม่ขึ้นจริง ๆนะครับ ทั้งๆที่ออกนำไปก่อนแท้ๆนะครับ แล้วก็ มาโดนตามตีเสมอนะฮะแล้วก็มาโดนแซงแล้วก็ โชคดีเหลือเกินนะครับ ในช่วงทดเวลาก่อนหมดเวลา 90 นาทีก็มาตามตีเสมอได้นะครับ ผลคู่นี้ก็เสมอกันไป2-2นะครับ เราก็เศร้ากันไปนะครับสำหรับคู่นี้
Okay.
แล้วก็คู่โคโลนนะครับกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับแฮร์ธ่าท่าทางจะเข็นไม่ขึ้นซะแล้วนะครับเฮียอุตส่าห์เอาใจช่วยนะครับ ก็โดน FC โคโลนแพะบ้านะครับขวิดไส้แตกเลยนะครับ5-2นะครับ เป็นโคโลนนะครับออกนำไปก่อนนะครับ1-0นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับมาตามตีเสมอได้1-1นะครับแล้วก็ออกนำไปด้วยนะฮะ2-1แล้วก็มาโดนตามตีเสมอเป็น2-2นะครับก่อนหมดเวลาก็มาโดนยิงนำเป็น3-2นะครับ เริ่มครึ่งหลังก็พยายามจะทำเกมตามตีเสมอให้ได้ แต่ก็ มาโดนนำไปจนได้นะครับเป็น 4-2 นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ออกอ่าวเลยครับ เรียบร้อยมาโดนลูกที่5นะครับแพ้ไป5-2นะครับ เราก็เศร้าไปอีกนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับลองนะครับก็เฉือนเอาชนะ แรงไปได้แบบบุดหวิดนะครับ2-1นะครับ เพราะว่าโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่ 19 เลยนะครับ เกือบทำใจโดนทั้ง 3 คู่ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาโดนนำไปก่อนด้วยนะครับลองนะครับ แล้วก็มาตามตีเสมอได้นะครับ ในช่วงก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ แล้วก็มาออกนำเป็น2-1นะครับ แล้วก็จบเกมไป2-1นะครับสำหรับคู่นี้ลองก็รักษาอันดับ 2 ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตามทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับอยู่ 3 คะแนนนะครับ
Okay.
อะไรที่พลาดไปแล้วเฮียก็กราบขออภัยด้วยละกันนะครับ วันนี้เฮียก็คัดฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ ที่เฮียอยากเชียร์ในวันนี้มา 3 คู่ 3 ทีมเช่นเดิมนะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆเลยนะครับ
Okay.
ก็เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะเตะในเวลา 18:30 น.นะครับ ระหว่างลีดยูไนเต็ดอันดับ 19 นะครับ พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ อันดับ 3 นะครับ แหมวันนี้บิ๊กแซมนะครับมาเจอกับทีมเก่าของตัวเองนะครับนิวคาสเซิลนะครับ
Okay.
ส่วนสถิติในการพบกันนะครับ 10 นัดหลังสุดนะครับ เป็นทางนิวคาสเซิลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ เอาชนะไปได้ 5 ครั้งนะครับ ส่วนลีดเอาชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็เสมอกัน 3 ครั้งนะฮะ ส่วนผลงานของลีดยูไนเต็ดนะครับ 10 นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป 2 นะครับ เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 6 นะครับ ส่วนผลงานในบ้านนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ 10 นัดหลังสุดชนะไปถึง 8 นะครับ แล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 4 นะครับ แล้วก็แพ้ 1 นะครับ ถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะสภาพความพร้อมนะครับของนักเตะนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านก็ขาดนักเตะตัวเดิมๆนะครับที่บาดเจ็บอยู่แล้วนะครับ อย่างซินิเตล่านะครับไทเลอร์อดัมนะครับสจวตดัลลัสนะครับแล้วก็เลียมคูเปอร์นะครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลก็ขาดอย่างเช่นชอนลองสตาฟนะครับจามาลรัสเซลนะครับเอมิลคราฟพวกนี้นะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับตัวหลักๆก็คงต้องยึดในนักเตะชุดเดิมนะครับต้องทำเต็มที่นะครับเพื่อแต้มเพื่อความอยู่รอดนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ต้องการ 3 แต้มเช่นกันเพื่อรักษาพื้นที่ยุโรปนะครับแล้วก็ความเห็นของเฮียในวันนี้นะครับลีดนะครับเป็นทีมที่เล่นได้สนุกนะครับแต่ว่าขาดความรัดกุมนะครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับก็เป็นทีมที่ เน้นเกมรุกอยู่แล้วนะครับเกมรับก็ค่อนข้างดีผู้รักษาประตูก็ค่อนข้างเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะออกมาแบบสนุกนะครับฝั่งหนึ่งลีดต้องการ 3 แต้มเพื่อหนีตายนะครับส่วนนิวคาสเซิลก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อพื้นที่ยุโรป เมื่อมาเจอกันเฮียมีความรู้สึกนิดๆว่านิวคาสเซิลจะไม่ชนะลีดในวันนี้นะครับอาจจะเสมอกันนะครับ หรือถ้าชนะก็อาจจะเฉือนนะฮะแต่ยังไงเฮียก็ขอเอาใจช่วยลีดไว้ก่อนละกันนะครับคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดนะครับส่วนคู่ที่2นะครับ จะเตะในเวลา 21 นาฬิกานะครับหรือ3ทุ่มบ้านเรานั่นเองนะครับเซาท์แฮมป์ตันกับฟูลแลมนะครับเซาท์แฮมป์ตันอันดับบ๊วยนะครับเฮียมองว่าเซาท์แฮมป์ตันไม่น่ารอดนะครับนัดนี้นะ แล้วก็ไม่น่าจะ รอดการตกชั้นไปได้นะครับเพราะว่าในแต่ละนัดที่เหลือเนี่ยต้องไปเจอไบรตัน ต้องไปเจอลิเวอร์พูลนะครับโอ้ท่าทางจะยากเหลือเกินนะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับฟูลแลมด้วย ถึงนัดนี้จะชนะนะครับอีก2นัดที่เหลือก็เป็นงานหนักนะฮะนะเซาท์แฮมป์ตันกับฟูลแลมนะครับ สถิติในการพบกันจะเห็นได้ว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับ10นัดหลังสุดเนี่ยทำได้ดีกว่าฟูลแลมแน่นอนนะฮะ ชนะไปถึง6นะครับส่วนฟูลแลมชนะไป2นะครับแล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะฮะส่วนผลงานของเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับต้องบอกว่าแย่สุดๆเลยนะครับช่วงนี้10นัดหลังสุดนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไป3แพ้ไป7นะฮะส่วนการเป็นเจ้าบ้านก็เช่นเดียวกันครับ5นัดหลังสุดเสมอ1แพ้ไปถึง4นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ3นะครับแล้วก็แพ้7นะฮะสถิติการเป็นทีมเยือนนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ1นะครับแล้วก็แพ้4ส่วนความพร้อมของนักเตะนะครับต้องทางด้านเจ้าบ้านมีปัญหาอีกนะครับ เบล่าคัตช็อปนะครับก็ต้องรอ ทดสอบความฟิตอีกแล้วนะครับเจ็บอีกแล้วนะครับตัวที่เจ็บอยู่แล้วก็ซาลิซูนะครับเปอร์ราวพวกนี้นะครับแล้วก็โลเปสเจ็บอยู่ก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนฟูลแลมนะครับนัดที่แล้วนะครับเอาชนะเลสเตอร์มาได้นะครับ5-3 และนัดนี้ก็มีข่าวดีนะครับได้อเล็กซานดรามิโตรวิชกลับมาด้วยนะครับหลังจากติดโทษแบนไป8นัดนะครับนัดนี้กลับมาได้แล้วนะฮะแต่ก็น่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับเพราะว่าวินิซิอุสนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีอยู่นะครับผู้เล่นที่บาดเจ็บของทางด้านฟูลแลมก็ยังมีอยู่นะอย่างเช่นทิมลีมนะครับเปเรล่านะครับแล้วก็แดเนียลเจมส์นะครับส่วนความเห็นของเฮียนะครับในคู่นี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ถ้าเสียเร็วอาจจะ ไหลได้นะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยแฮนดิแคป ไม่มีนะครับยังไงเฮียก็ขอเชียร์ไปที่ทางฝั่งทีมเยือนฟูลแลมดีกว่านะครับเพราะว่าครบเครื่องกว่านะครับโอเคครับคู่ที่3นะครับคู่นี้นะครับเฮียต้องนั่งดู ติดขอบจอเลยทีเดียวลุ้นกันไปนะครับนะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับ
Okay.
ก็เตะในเวลาเดียวกันนะครับ 21 นาฬิกา 3 ทุ่มบ้านเรานะครับสถิติในการพบกันนะครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมป์ตันนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้5ครั้งนะครับแล้วก็วูฟแฮมป์ตันชนะไป2และเสมอกัน3ครั้งนะครับ ส่วนผลงานของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะไป4นะครับเสมอ3และแพ้3นะครับ
Okay.
การที่ได้เล่นในบ้านนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4แล้วก็เสมอ1นะครับส่วนทีมเยือนนะครับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ5นะครับเสมอ1และแพ้4ส่วนการเป็นทีมเยือนนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ1และแพ้ไปถึง4นะครับส่วนความพร้อมของนักเตะนะครับทางด้านเจ้าบ้านก็ยังขาดอย่าง นักเตะหน้าเดิมๆนะครับอย่างมาร์ติเนสนะครับแล้วก็วารานนะฮะแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนนะครับก็คงยังต้องขาดนักเตะอย่างซิกินโยนะครับแล้วก็คาราสิตนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆก็พร้อมกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูเบนเนเวสนะครับเลมิน่านะครับมาเตอุสนุนเยสนะครับมาเตอุสกุนย่านะครับรวมถึงกองหน้าจอมเก่าอย่างดีโก้กอสตาด้วยนะครับนัดนี้ก็คงจะเป็นทางแมนยูนะครับบุกเข้าใส่แน่นอนนะครับเพราะว่า 3แต้มเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับถ้าไม่ได้3แต้มนี่อาจจะเหลือนำลิเวอร์พูลแค่แต้มเดียวนะครับ
Okay.
แล้วก็ถ้าเกิดวันจันทร์ลิเวอร์พูลจับพลัดจับผลูไปชนะเลสเตอร์ได้นี้โดนแซงขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้3แต้มของแมนยูสำคัญมากๆนะครับเฮียว่าน่าจะ เอาชนะได้นะครับแต่ไม่น่าจะขาดนะครับเพราะว่าแต้มแฮนดิแคปเนี่ย1ชั้นครึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเฮียว่าน่าจะแค่เฉือนๆนะครับนะเฉือนชนะไปคู่นี้เฮียก็ขอเชียร์ไปที่วูฟแฮมป์ตันนะครับไม่น่าแพ้เกินแต้มต่อนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วก็มา ค่อยมาสรุปกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะฟุตบอลลูกกลมๆเชียร์ให้สนุกสนานนะครับนะ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามกดแชร์นะครับใครที่ชื่นชอบก็ตามได้นะครับใครที่เห็นต่างก็สวนกันได้นะครับนะแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ